ครับ
โอเค พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วท่านคณะกรรมการทุกท่านพร้อมนะคะ
จับเวลา ทุกคนเคยล้มกันใช่ไหมครับ ผมก็เคยครับ อุบัติเหตุง่ายๆนะครับ แต่ว่าอันตรายกว่าที่ทุกคนคิดมากนะครับ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุครับ ผมอยากให้ดูตัวเลขพวกนี้คร่าวๆนะครับ 3 ล้านผู้สูงอายุต่อปีนะครับ ประสบอุบัติเหตุจากการล้มและถึง 1,046 คนต่อปี หรือว่าตกวันละ 3 คนนะครับ ในตอนนี้นะครับ เสียชีวิตจากการล้มนะครับ นี่เป็นตารางอื่นๆนะครับที่ support อ้างอิงข้อมูลของเราครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนคิดนะครับว่าการล้มเนี่ยอันตรายกว่าที่พวกเราคิดมากๆ โดยเฉพาะในผู้สูงวัยนะครับ แล้วเราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไรนะครับ กลุ่มของเราครับได้จัดเตรียมอุปกรณ์และแอปพลิเคชันนะครับ นี่คือ Knee Lover ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ตอบปัญหาการล้มของผู้สูงอายุโดย Certified Lover Boy นะครับ ครับ ปัญหาหลักของเรานะครับ ใช่แล้วครับ การล้มครับ การล้มแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีล่ะครับ เอ้ย ก่อนนะครับ ผมมีเอกสารอยากให้ทุกคนนะครับ ทุกคนเช็คที่ใต้โต๊ะของตัวเองนะครับ กรรมการทุกคนนะครับ จะมีเอกสารนะครับ แต่ว่าผมหยอกเล่นนะครับ ตอนนี้ทุกคนจะได้รับเอกสารจากทีมของผมนะครับ ก็คือต่อไปผมจะบรรยายต่อนะครับ ก็คือเรื่องของอุปกรณ์ของเรานะครับ จะทำงานดังนี้ครับ พอยหลักของคือการป้องกันและก็การแจ้งเตือนครับ นี่คือสินค้าของเราครับ โดยรวมครับคร่าวๆครับสามองค์ประกอบหลักครับ Circuit Shear Thickening Fluid แล้วก็ Clothing ครับ โดยตัวป้องกันนะครับก็คือ Shear Thickening Fluid ที่จะแข็งตัวเมื่อเกิดการล้มครับสำหรับ Layout ต่างๆ สามารถศึกษาได้จากเอกสารที่มอบให้นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันหลักๆนะครับคือการป้องกันการล้ม ความสะดวกสบายที่สวมใส่เมื่อเกิดการล้ม หรือว่ามีปัญหาต่างๆที่ทำให้สามารถล้มหรือว่าอุปกรณ์ที่สามารถใส่ได้โดยชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ Internet of Things ครับที่จะเชื่อมเข้ากับโทรศัพท์ของผู้ดูแลโดยตรงนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของการเก็บ Data ครับว่าเมื่อเกิดปัญหาต่างก็สามารถส่งให้คุณหมอ แล้วก็ส่งมาทางผู้พัฒนาเพื่อพัฒนาต่อยอดขึ้นไปด้วยครับ สักครู่นะครับโอเคครับอันนี้เป็น layout ของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็นี่เป็นหน้าโลโก้ของแอปนะครับ หลังจากผ่านหน้าโลโก้ไปนะครับจะเป็นหน้า loading screen ครับ loading screen เข้าไปก็เป็นหน้า login ครับ login ของเราก็มีให้ทั้ง phone number email address แล้วก็จะมีการ fingerprint scanning แล้วก็จะมีทั้ง Face ID นะครับ หลังจาก sign up นะครับก็มีหน้า sign up เพิ่มเติมที่สามารถลิงก์เข้ากับ Google หรือว่า Facebook อีกทีหนึ่งของพวกท่านได้นะครับ นี่ก็เป็นหน้า device ต่างๆครับ device นะครับก็จะมีการของคุณปู่คุณย่าหรือว่าคุณตานะครับ แล้วก็ผู้ควบคุมนะครับก็จะเป็นคนที่ดูแลนะครับ ครับต่อไปก็เป็นหน้า statistic นะครับ ก็จะมีการรายงานผลประจำวันเดือนปี แล้วก็จะมี advice ต่างๆ ว่าแบบควรออกกำลังกายยังไง แล้วก็สามารถเชื่อมกับ medical ID เพื่อให้การแพทย์ตรวจสอบได้โดยตรงครับ แล้วก็จะมีการรายงานผลตามมาจากแอปนะครับ นี่ก็เป็น decision tree ของเรานะครับ ก็สามารถศึกษาได้ในเอกสารนะครับว่าตัวของเราตัดสินใจยังไงว่าถึงจะเลือกโทรหาเบอร์ 169 เลย หรือว่าจะโทรหาผู้ดูแลก่อนนะครับ ต่อไปครับ customer target ของเราครับ ก็คือผู้ที่มีปัญหาทางข้อเข่า และนี่เลยครับ ผู้ที่ไม่มีเวลาดูแลผู้สูงอายุครับ กลุ่มของเรานะครับคิดมาแล้วครับว่าแอปพลิเคชันหรือว่าเทคโนโลยีส่วนมากนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยใช้เวลาในการศึกษามากกว่าเราครับ แล้วก็เขาอาจจะไม่มีเวลาศึกษาเท่าเรา เราก็เลยโฟกัสคนที่รู้เรื่องแอปพลิเคชันอยู่แล้ว และสามารถซื้อให้เขาได้ครับ เป็นผู้ดูแลหลักของเขานะครับ เขาจะเป็นคนที่กำลังซื้อมากที่สุดครับ ครับ ต่อไปก็เป็น journey ของเราครับ เริ่มที่การโปรโมทเลยนะครับ โปรโมทของเราก็จะลงคลินิกต่างๆ เวทีต่างๆ แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการ reassuring นะครับ เพื่อให้สร้างแบรนด์ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับก็จะเป็นการขายนะครับว่าผู้ซื้อตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าของเราไหมครับ ต่อไปก็เป็นหลังจากการซื้อนะครับ ก็จะมีการลงทะเบียนเช็ค background จากนั้นก็จะเป็นการ insurance กับ maintenance ครับ แต่ว่าการซ่อมบำรุงเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ของเราจะใช้ได้ประมาณ 5 ปีครับ แล้วก็มีการเช็คยอดบำรุงรายปีครับ สุดท้ายก็เป็น Data กับ Feedback นะครับว่าเก็บข้อมูลครับหลังจากเกิดอุบัติเหตุเราสามารถส่งให้คุณหมอโดยตรง มีทั้งส่งให้ผู้ใช้งาน และก็ส่งให้พวกเรานะครับเพื่อตรวจสอบแล้วก็พัฒนาต่อไปครับ นี่ก็เป็นรายได้หลักของพวกเรานะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบกับสินค้าในตลาดครับ ซึ่งมันมีหลายรูปแบบมากนะครับ แต่ว่าที่มันเป็นแบบ detachable มันยังไม่มีในตลาดนะครับสำหรับ support ปกติ นี่ก็เป็น future plan ครับ ก็คือต่อไปนี้เป็นการ prototype แล้วก็สร้างแอป แล้วก็พัฒนาต่อยอด แล้วก็ลงตลาดจริงนะครับ นี่เป็นbusiness model ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นผู้ร่วมพัฒนาของพวกเรานะครับ ก็ประกอบด้วยตัวผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็ Q&A เลยก็ได้ครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูเอกสารเพิ่มเติมสแกน QR code นี้ได้เลย
เชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
มาจากโรงเรียนไหนกันครับ
พูดใส่ไมค์ได้เลยเปิดไมค์แล้ว
มหิดลวิทยานุสรณ์ครับ
อ๋อครับผม ทำไมต้องเป็นหัวเข่า
สนใจครับ สนใจเรื่องการล้มครับว่าแบบ
นั่นดิทำไมต้อง
ทำไมไม่เอาที่อื่น
ทำไมไม่เป็นศอกทำไมไม่เป็นหัวทำไม
ทำไมเอาหัวเข่าเป็น trigger
การล้มมันโฟกัสที่ lower body ครับก็และจอยของมันก็คือข้อเข่า
คู่แข่งของน้อง
ครับ
คือตอนนี้มันแบบมันมีการ concern เรื่องแอปพลิเคชันต่างใช่ไหมครับ Apple Watch เดี๋ยวนี้ก็มีการแบบ car detection หรือว่า crash detection ครับขอโทษแล้วก็จะมีเรื่องของรถที่มีเรื่อง crash detection เพิ่มเข้ามาหรือว่าเป็นการแบบส่งแจ้งเตือนหรือว่าอะไรพวกนี้ครับคู่แข่งของเราก็จะเป็นพวก smart device พวกนี้แล้วก็การแจ้งเตือนต่างๆครับเป็นองค์ประกอบไอเดียรวมแล้วก็จริงคู่แข่งหลักของเราจะเป็นพวก smart device ที่มันมีองค์ประกอบรวมได้มากกว่าครับแต่ว่าของเราจะเป็นโฟกัสเป็นรายผู้สูงอายุและคนที่มีปัญหาด้านการล้มโดยเฉพาะครับแล้วก็อาจจะพัฒนาต่อยอดเป็นอย่างอื่นได้ครับ
ทีนี้ ถ้าคู่แข่งคือแอปApple Watch เนาะ หรือโทรศัพท์ทุกวันนี้พอเราล้มปุ๊บหรือเราขยับอะไรเร็วๆเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนว่าเราล้มหรือเปล่าใช่ไหมครับ ทีนี้ทำยังไงให้
Apple Watch มีราคาเท่าไหร่แล้วครับ
เออ ตอบมาเลยว่าเพราะอะไร ว่าทำไมเราถึงต้องใช้อันนี้ทำไมเราถึง
ใช่ครับ
ไม่ใช้
คือ อุปกรณ์ของเรามันโฟกัสที่ตรงเข่าแล้วมันตรวจสอบได้แม่นยำกว่ามันป้องกันการล้มได้ด้วยครับแล้วก็ตัว Apple Watch มันแค่เป็นการ notification เข้าไปแล้วก็มันมีราคาที่สูง อุปกรณ์ของเราครับโดยรวมแล้วมัน ราคาแบบแทบจะ ครึ่งค่อน Apple Watch หรือว่าเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เลยครับ
พี่ถามอีกนิดนึง preventive กับ post สองอย่างเนี้ย น้องเรา key strength เราคืออะไร เมื่อกี้น้องกำลังบอกว่าเราป้องกันการล้มมันป้องกันยังไงครับ
ก็ตัว fluid ของเราครับมันจะแข็งตัวเพราะเรามีเซ็นเซอร์ ใช่ครับเพราะว่า เรามีเซ็นเซอร์ที่จะวัดอัตราเร่ง mechanism จะอยู่ในกระดาษครับซึ่งก็จะเป็นการส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปสู่ของเหลวตัวนั้นของเหลวตัวนั้นก็จะเกิดการแข็งตัวและทำเหมือนแบบเป็น barrier ไม่ให้เราล้มลงไปครับ ประมาณนั้นครับ
มันเร็วขนาดนั้นเลย
ใช่ครับมันเป็น ควบคุมด้วยไฟฟ้าเราปล่อยไปนี้มันเป็นของเหลวชนิดพิเศษนะครับเขาเรียกว่า non Newtonian fluid
เมื่อกี้กำลังจะถามว่าเห็นมีอะไร non Newtonian fluid เห็นปุ๊บแม่งมึนเลย ไอเดียดี อันเนี้ยถามจริงอ่ะเมื่อกี้ที่พี่กอล์ฟพูดมาเป็น post pre ใช่ไหมสรุปแล้วอันเนี้ย มันเป็น ป้องกันไม่ให้ล้ม แล้วถ้าล้มไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ก็จะมีการแจ้งเตือน การมีเสียงแจ้งเตือนประมาณ 20 วิถ้าเขาไม่กดสัญญาณก็ โทรหา 1669 หรือถ้าเขากดสัญญาณได้ก็คือเขา conscious ก็คือมีสติอยู่ ก็จะส่งไปให้ผู้ใช้ ยืนยันอีกรอบว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก
เราจะ prove ยังไงว่ามัน
เออ
prevent ได้
ใช่
เมื่อกี้น้องพูดเทคนิคทั้งหมดอะแต่
Prevent
มัน
มันมี proof อะไรมันมี proof อะไรที่เราจะรู้ว่า มันทำงาน
เรามีเอกสารการล้ม reference เป็น ในใบเป็น paper ครับตรงอ้างอิ มีreference จาก paper ที่มีการ เก็บข้อมูลความเร่งประมาณนั้นครับ แล้วก็แบบ ดูพวก วิจัยการล้มว่าความเร่งเท่าไหร่ถึงจะล้ม แล้วก็มีการใส่กระแสเข้าไป
โอเคไม่เป็นไรเพราะว่ามันเวลาใกล้หมดเดี๋ยวอาจารย์ท่านอื่นจะได้ถามเราถามอีกนิดเดียว ไอ้ตัวเนี้ย คนที่จะใช้ของเราอ่ะ เขาจะเอาไปใช้เพื่อที่จะแบบล้มแล้วเตือนหรือจะป้องกันไม่ให้ล้มใครจะอยากใช้มากกว่ากันสองกลุ่มนี้
ก็ คือ บุคคลที่ใช้มันเขาเป็นคนที่แบบมีอาการล้มหรือว่ามีปัญหาด้านเรื่องนี้อยู่แล้วครับก็คือ ก็ concern ทั้งคู่เลยครับแบบ ใช่ครับก็เหมือนการซื้อประกันครับว่าแบบ ต่อให้เราไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรเราก็มีการ insure ว่าแบบเราจะได้ ถ้ามีอุบัติเหตุจริงเราก็ประกันเขาแต่ว่าถ้าเกิดเราล้มจริงขึ้นมาเราก็มีการแจ้งเตือนไว้แต่ถ้าเราล้มแล้วเราสามารถป้องกันได้ก่อนเนี่ยเขาก็ไม่เป็นไรครับ
คือตอนนี้พี่ไม่ค่อยเชื่อมั่นกับเรื่องของที่ว่าป้องกันการล้มได้แต่พี่กลับเชื่อมั่นว่าพอมันล้มแล้วแจ้งเตือนอ่ะแล้วพ่อพี่อาจจะไม่ตายเพราะว่าพี่วิ่งเข้าหาเร็วได้มากกว่าความรู้สึกของพี่นะ ตอนนี้โอเคครับเอาท่านอื่นเลยครับ
ใครคิดครับ ใครคิดใครคิด ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยเป็นงานวิจัยหรือเปล่าหรือว่า ใครเป็นคนเริ่มต้นคิด
ก็
หรือว่ามันมีไอเดียตั้งต้นอยู่แล้วหรือเอามาจากอาจารย์หรือว่าอาจารย์เป็นคนตั้งต้นหรือเราคิดกันเองเลย
ไอเดีย
ตั้งแต่แรกเลย
จริงๆมันก็เป็นหลายๆอย่างรวมกันเซนเซอร์นี่ก็คือเราได้มาจากที่โรงเรียนอยู่แล้ว
อืม
และพวก support ก็มาจากชีวิตประจำวันของพวกเรา
อืม
ส่วนตัวไอ้ fluid เนี่ยคือเนื่องจากสนใจด้านฟิสิกส์ก็เคยรู้เรื่องนี้มาบ้าง
อ๋อแปลว่าไม่ได้ตั้งต้นจากงานวิจัยใช่ไหม อ่ะทำกันเองใช่ไหมครับโอเค
ไม่
พี่ feedback นะสินค้าดี product ดีนะแต่ของพวกเนี้ยมีเยอะมวงก็มีงานวิจัยพวกนี้เยอะมทสก็มีเยอะสิ่งที่เราขาดอะ business ไม่มีอะไรเลย ที่ฟังเราเมื่อกี้เนี่ย ขายได้ของเลยของดีอย่างนั้นอย่างนี้มีงานวิจัยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ของที่ดีอ่ะมีหลายอย่างแม่งก็แม่งไม่เกิด ฉะนั้นน่ะทีมเราพี่รู้สึกว่าทีมเราเก่งมากๆเลยนะครับทุกคนมีความถนัดแต่ตัวเองเนาะแต่เราอาจจะขาดในมุมมองเรื่องของ business ที่ยังขาดไป อันนี้พี่อาจจะมาสะท้อนหรือเราอาจจะคิดก็ได้แต่ว่าอาจจะแบบไม่มีเวลา present เองพี่ไม่รู้แต่ถ้ามาฟังกันเมื่อกี้เนี่ยพี่ยังไม่เห็นมุมมอง business อะไรเลย
ส่วนมันพูดไม่ทันนะครับแต่ว่าใส่ใน
โอเคโอเค
journey แล้วก็ตรงส่วน marketing แล้วก็ในส่วนของbusiness model ก็ใส่ไปในเอกสารเรียบร้อยแล้วครับ
พี่เมื่อกี้พี่ไล่ๆเปิดอยู่แล้วคือสมมติว่าเอกสารสักประมาณ 100% เนาะ business อยู่ที่ประมาณสัก 10% ได้มั้งนอกนั้นมีแต่แบบ ข้อมูลของดีทั้งนั้นเลยอันนี้พี่ฝาก feedback รายการเพราะสุดท้ายแล้วว่ามันจะเกิดได้อะมันต้องตอบโจทย์ตัวโมเดล business ที่มันเป็นไปได้เนาะเดี๋ยวอันนี้พี่ฝากไว้เลยครับ
อยากเสริมเรื่อง feedback อะครับก็คือแบบ ช่วงเนี้ยแบบเรื่อง ไอ้ smart detection พวกเนี้ยมันก็มาด้วยครับคือแบบ timing ของเราถ้าเราทำสินค้าสิ่งนี้ได้ครับมันก็ค่อนข้างแบบตรงกับตลาดเลยครับว่าแบบ healthcare เขาเริ่มมาแบบเขาเริ่มอยากป้องกันตัวเองมากขึ้นหรือว่าพวก Apple เขาก็เปิดตัว crash detection เนี่ยครับมันถ้าเราเปิดเรื่องแบบ knee detection หรือว่าป้องกันการล้มเข้าอีกนะครับผมว่ามันค่อนข้าง work เลยครับสำหรับ business
เข้าใจครับแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ยังไม่ได้มี direction ที่ตรงเลยว่าจริงๆเราจะไปหาใครกันแน่อ่ะถ้าสมมุติว่าคิดเร็วๆนะเรา contact กับประกันไหมแทนที่จะต้องขายแบบตัวต่อตัว ซื้อนึกออกใช่ไหมครับหรือเราจะ contact กับโรงพยาบาลได้ไหมอันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆคือยังไม่ได้เห็นไอเดียอะไรพวกนั้นเฉยๆนะครับโอเคแล้วพี่รู้ว่าเทรนด์มันมาของมันดีแต่เราจะทำไงให้มันเกิดอ่ะอันนี้มันก็อีกเลเวลหนึ่งนะครับ
คือแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราต้องการเพื่อให้ตอบ target ของผู้สูงอายุใช่ไหมคะหรือว่าทุกคนที่แบบมีสาเหตุของการล้ม
คือ มันเป็น ตัวแอปอะครับมันใช้ของผู้ดูแลของ คนแก่อีกทีหนึ่งอะครับ
อันนี้เราผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ของผู้ดูแลผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ครับผม
เราบอกว่ามันเป็นเซ็นเซอร์แล้วทีเนี้ยก็คือแอปของเรามันจะช่วยทำให้จริงๆแล้วมันจะเกิดความยุ่งยากกับเขามากขึ้นหรือว่ามันจะทำให้มัน ง่าย
คือ
ต่อการใช้เพราะว่าถ้าเรามีแอปอะก็คือเราต้องการเพื่อให้มันง่ายต่อการที่แบบมันต่อการใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือกลุ่ม target ที่แอปใช้ครับคือมันเป็นวัยกลางคนครับไม่ใช่ผู้สูงอายุครับ ส่วนตัว device อะครับมันใช้ให้ของผู้สูงอายุใส่ครับหรือผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าครับแต่ว่า ตัวแอป ก็จะเป็นผู้ดูแลและให้ผู้ดูแลไปดูแลอีกทีหนึ่งครับ
ก็พี่ว่า ไอเดียดีนะครับ อันนี้ชมนะครับ แล้วก็แต่ว่าสัดส่วนของการ weight presentation อาจจะต้อง weight ใหม่นิดนึง เช่น ถ้าเราบอกว่าเมื่อกี้ฟังเร็วๆตอนแรกเนี่ยมันกลายเป็นว่าระบบแจ้งเตือนคือหัวใจ พอเราไปชี้ไปที่ระบบการแจ้งเตือนที่เป็น key feature เนาะ มันเลยไปแข่งกับ Apple Watch ซึ่งจริงๆคน logic ของคนแอปคนคิดเรื่อง Apple เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าต้องเดินไปซื้อ 20,000 เพื่อจะป้องกันการล้มหรอก เขารู้สึกว่าเขาได้ฟรี เพราะเขาใช้ Apple อยู่แล้ว เขาก็รู้สึกว่าเอออันนี้มันแถมฟรี มันก็เลยกลายเป็นว่า alert เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ฟรีที่มาแข่งกับเรา เพราะฉะนั้นอยู่ดีมันไป on top มันก็เลยยาก แต่ถ้าเกิดบอกว่าเราจะเก่งเรื่อง prevent อ่ะเราก็ต้องโฟกัสไปเรื่อง preventive ซึ่ง prevent เนี่ยตลาดเริ่มเลยเนาะทุกคนกลัวเรื่องล้มหมดอ่ะ อันนี้ดี อันนี้ดี เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้ชัดว่าถ้าเราจะไป preventive เราไป prevent แต่ว่าถ้าเราจะไป alert เราก็ต้องหา comparison ที่ชัดเจนออกมา แล้วก็ business opportunity มันก็เลยจะ นิดนึงเพราะว่ามันเป็นของฟรีไง อันเนี้ยคือสิ่งที่เรามองหานะครับ แต่ว่าโดยไอเดีย overall presentation น้องทำได้ดีครับ ขอชมครับ ขอบคุณครับ แต่ต้องศึกษาต่อนะ
ก็ เพิ่มเติมนะครับ ก็ชื่นชมกับการนำเสนอ เนื่องจากว่ามีข้อมูลที่ทุกครั้งที่อาจารย์อยากดูก็คือจะมีเรื่องของข้อมูล reference มีงานวิจัยอ้างอิง รวมไปถึงมีเรื่องข้อมูลการใช้งานต่างๆเนาะแต่คราวนี้การใช้งานเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นสำหรับวัยกลางคน มองถึงการที่จะต้องเอาตัวรัดเข่าเนี่ยมาใช้อะครับ นี่คือตัวหนึ่งที่ต้องมาใช้ใช่ไหมต้องติดเอาไว้ตลอดเวลา
เอาให้ผู้สูงอายุที่อยู่ในความดูแลใส่ครับ
โอเค ก็คือต้องเอาไว้ป้องกันใช่ไหมครับ
ครับผม
มันถูกมองถึงความง่ายในการใช้งานในการที่ต้องใส่ตลอดเวลา มันจะระคายเคืองไหม มันจะต้อง ใช้งานได้ง่ายแค่ไหนเนี่ยครับ เพราะบางครั้งคนก็ไม่อยากจะใส่ตลอดเวลา อันนี้ความเป็นจริงในการใช้งานจริงนะที่เคยเห็นนะใส่เฉพาะช่วงหนึ่งจากนั้นก็จะถอดแล้ว อันนี้เราจะมีวิธีป้องกันอย่างไร หรือทำไงให้มันใช้งานได้อย่างสะดวกสบายอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นตัวที่อยากจะให้เราได้เสริมเข้ามาในการนำเสนอเราด้วยครับ
โอเค
แล้วก็ชื่นชมแล้วกันนะครับสุดท้าย
ขอบคุณครับ
หมดเวลาพอดีนะคะ ขอบคุณทีมที่ 4 ด้วยนะคะกับ Certified Lovers Boys นะคะกับน้องๆจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะเป็น